ข่าวด่วนนะทุกคน
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พบปะแฟนๆ บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ เรียกได้ว่าเป็นเลือดนักสู้สุดๆนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ กลับมาจาก on tour ที่ประเทศญี่ปุ่นครับทุกคนก็ขึ้นเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ต่อกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งบอสโจยมนินเนี่ยก็พาลูกสาวนะครับเรียกได้ว่าเป็นบอสน้อยบอสใหญ่กันเลยทีเดียวครับทุกคนที่เข้าไปให้กำลังใจนะครับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเรียกได้ว่าพาลูกสาวมาดูงานนั่นเองสำหรับทางด้านบอสโจยมนินครับภาพออกมาครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นภาพบรรยากาศที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับบางท่านนะครับก็ไปดักรอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอยู่ที่ตลาดกิมซ่ารังสิตนะครับวันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ไปแสดงอยู่ที่นั่นครับทุกคนเรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บางท่านนะครับก็เข้าไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองและวันนี้สุดเซอร์ไพรส์นะครับทุกคนในขณะที่พี่หมิวรัชดาพรนะครับได้มีการร้องเพลงอยู่บนเวทีเนี่ยก็สุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับซึ่งบอสโจยมนินแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจด้านข้างเวทีนะครับทำเอาพี่หมิวเนี่ยตกอกตกใจกันเลยทีเดียวครับท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนที่ได้เข้าไปชมในวันนี้เนี่ยก็ต่างดีอกดีใจนะครับทุกคนที่เห็นบอสโจยมนินและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เข้าไปให้กำลังใจนั่นเองครับเรียกได้ว่าแฟนๆนะทุกคนก็เข้าไปโอ้โหถล่มทลายกันเลยทีเดียววันนี้ทำเอาวีคแตกกันเลยทีเดียวครับสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนสิ่งที่ชื่นชมเลยก็คือบอสโจยมนินกับน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเขาเป็นครอบครัวศิลปินครับเขาเป็นพ่อลูกคู่บุญตัวจริงนะทุกคนที่ไม่ว่าจะไปงานที่ไหนเนี่ยสิ่งที่ลืมไม่ได้นั่นคือเข้ามาที่วงของตัวเองแล้วก็มาให้กำลังใจลูกทีมตลอดเวลานะครับแบบนี้สิครับทุกคนเขาเรียกว่าบอสน้อยบอสใหญ่ของจริงนี่นะครับทุกคนวันนี้แฟนๆเนี่ยก็ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยขอถ่ายรูปกับน้องเยอะมากๆเลยทีเดียวครับวันนี้สิ่งที่พวกเราได้เห็นก็คือโอ้โหอุ๋งอิ๋ง ได้รับรางวัลน้ำใจเยอะมากๆจากแฟนคลับครับทุกคนนี่คือการไปปรากฏตัวหน้าเวทีแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับแต่ เอฟ ซี แฟนคลับก็หลุดโฟกัสนะทุกคนไปที่มือของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่กำติ๊บกันแบบโอ้โหเยอะมากๆครับทุกคนนี่ไม่ได้ร้องเพลงนะครับนี่แค่ไปให้กำลังใจทีมงานครับทุกคนโอ้โหแฟนๆเนี่ยก็แห่เข้ามาให้มาลัยน้ำใจกับน้องกันเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้เราก็จะได้เห็นกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับที่นะครับไปให้กำลังใจน้องด้วยหน้าเวทีนั่นเองครับทุกคนทุกคนดูบรรยากาศวันนี้สิครับโอ้โห วีคแตกมากๆครับทุกคนคนเยอะมากนะครับภายใต้การบริหารของบอสโจยมนินครับทุกคนต้องยอมรับนะอันนี้เอาจริงในเรื่องของการบริหารจัดการของบอสโจยมนินเนี่ย แสงสีเสียงต่างๆ เวทีคือจัดเต็มเครื่องเสียงจัดเต็มครับทุกคน สามารถดึงดูดครับคนดูเนี่ยให้มาดูโอ้โหสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้แบบว่านะวิกแตกกันหลายรอบกันไปแล้วครับทุกคนนะขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับกับทางด้านบอสโจโยมนินครับไม่ว่าจะเป็นวงหนึ่งวงสองนะครับหรือวงสามนะทุกคนก็คือวงของบอสโจโยมนินนะครับแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชอบในการบริหารในความจวดความจ้าดครับและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เหมือนเป็นธุรกิจของคุณพ่อครับซึ่งน้องก็เป็นคนที่ดึงดูดนะครับให้คนเนี่ยเข้ามาชมได้อยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนและดึงดูดให้แบรนด์ของคำว่าสาวน้อยเนี่ยมีคนเข้ามาชมเยอะแยะมากมายครับเพราะฉะนั้นแล้วสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เป็นสัญลักษณ์ของความจวดจ้าดอยู่แล้วนะครับแฟนๆเนี่ยก็เลยให้การตอบรับดีมากๆนั่นเองครับทุกคนนะก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งก็เป็นโลโก้ของคำว่าสาวน้อยนะครับและน้องก็ถือว่ามาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำครับไม่แปลกใจครับทุกคนที่การบริหารของบอสโจครับและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาต่อยอดคำว่าหมอลำก็เลยทำให้หมอลำ fever เลยเดินทางมาสู่สาวน้อยลำเพลินโชว์วงที่สองครับภายใต้การบริหารของบอสโจยมนินและเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนั่นเองครับทุกคนต้องขอชื่นชมจริงๆกับผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงครับโอ้โหทุกคนดู นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่น้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเข้าไปนะครับอ่าข้างๆเวทีนะตอนนี้น่าจะเป็นทางด้านพี่หมิวหรือเปล่าครับที่กำลังร้องเพลงอยู่นะแต่พอเห็นน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับทุกคนทุกคนก็แบบต่างเซอร์ไพรส์กันนะครับทุกคนแล้วก็แห่เข้ามาถ่ายรูปน้องแบบนี้ครับอย่างที่เห็นนะครับยูทูบเบอร์ก็คือแบบโอ้โหเข้ามารุมถ่ายรูปน้องกันเยอะมากๆเลยทีเดียววันนี้นะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งก็ยัง fever เหมือนเดิมนะครับลูกสาวนะครับปังมากๆเลยวันนี้โอ้โหเลือดนักสู้สุดๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะกลับมาจากนะครับทางด้านประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับน้องก็นะครับมาให้กำลังใจพี่ๆนะครับด้านหน้าเวทีกันต่อแล้วก็ต้องบอกว่า อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่แบบเป็นคนที่ชอบนะในเรื่องของการร้องเพลงในเรื่องของดนตรีอยู่แล้วใช่ไหมครับพอน้องได้มาเห็นเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมอุ๋งอิ๋งถึงแบบว่าร่าเริงแจ่มใสนะครับทุกคนแล้วน้องก็โอ้โหเห็นไหมครับเต้นด้วยนะครับทุกคนน่ารักมากๆครับเนาะแล้วก็วันนี้พี่ๆแดนเซอร์นะครับครูกล้าหรือว่าคนที่หลังเวทีเนี่ยก็โอ้โหถ่ายคลิปน้องลงนะครับวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็น่ารักสดใสเหมือนเดิมดู เอฟ ซี แฟนคลับมาให้กำลังใจสิครับทุกคน เยอะมาก นะครับก็คือมาดูสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วเนี่ยก็ยังมาดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต่อวันนี้นะครับทุกคนแล้วก็ซอนุชเนี่ยก็ภูมิใจในตัวลูกสาวสุดๆเลยนะวันนี้เราจะเห็นซอนุชเนี่ยโพสต์คลิปอุ๋งอิ๋งแบบทั้งวี่ทั้งวันกันเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็วันนี้ก็มีการโพสต์คลิปรูปน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับขึ้นเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากๆครับวันนี้นะครับเราก็จะได้เห็นเนาะบรรยากาศที่แฟนๆเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจกันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนก็อยู่ภายใต้การบริหารของบอสโจโยมนินครับทุกคนนี้อุ๋งอิ๋งปรากฏตัวปุ๊บนะครับแฟนๆเนี่ยก็แห่เข้าไปขอถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนปังมาก นะครับสำหรับลูกสาวนะทุกคนแล้วก็แฟนๆก็คือแบบทั่วโลกนะครับก็รอแบบว่าชมอุ๋งอิ๋งนะทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะทุกคนวงหนึ่งก็โอ้โหไม่แพ้วงสองอยู่แล้วนะครับทุกคนนะก็ต้องมารอติดตามกันว่าผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่จะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนมารอติดตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอิมข่าวกระแสก็ต้องฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอิมด้วยกันแล้วกันเนาะวันนี้เอารูปของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาฝากกันแบบจุกๆเลยนี่นะทุกคนพี่หมิวกำลังร้องเพลงอยู่นะดูทุกคนเนี่ยดูบรรยากาศนะครับ ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ก็ฝนตกโปรยปลายแต่คนก็ยังแน่นอยู่เหมือนเดิมครับทุกคนเนาะคนก็อยากจะไปชมหมอลำวงใหม่นะครับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับทุกคน ปังมากจริงๆนะครับเนาะบอสน้อยบอสใหญ่ไปดูงานครับวันนี้ต้องบอกว่า พ่อลูกคู่บุญนะครับเขาไปดูงานจริงๆนะครับอุ๋งอิ๋งก็ลูกสาวพ่อโจนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอิมข่าวกระแสก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ๋มอิมด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้ใครที่เดินทางไปดูหมอลำนะครับก็ขอให้ทุกคน เดินทางด้วยความปลอดภัยกันแล้วกันนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับในการเดินทางนะครับช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นเนาะทุกคนเราจะเห็นได้ว่า โหตอนนี้ก็พี่น้องเชียงรายก็โอ้โหนะครับได้รับนะครับทางด้านอุทกภัยน้ำท่วมนะครับทุกคนก็ส่งกำลังใจไปพี่น้องทางด้านเชียงรายด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ต้องขอฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนนะครับ